สวัสดีครับอยู่กับเราครับช่องพลายทองเงินนะครับผม วันนี้ก็มางานด่วนงานเร่งนะครับผม มารับพลาย พลายคำเมืองครับไปให้งานอยู่ที่อำเภอเกษตรครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม แทนควานสมหมายนะครับผม ว่า
รถเสีย
รถเสียนะครับผม
รถเสียลูกปืนแตกครับผมแตกล้อซ้ายครับ
ครับผม ครับ
ก็เลยไม่กล้าไปครับ ก็เลย ให้ควานเลนไปแทนเลยดีกว่าครับ
ครับผมก็ต้องขอบคุณ
เอาความปลอดภัย
ควานสมหมายมากเลยครับผมที่ใช้บริการเรานะครับผม
ครับผมยินดีครับ
ครับ
ว่างพอดี
ครับตอนนี้ก็ช้างก็ขึ้นรถแล้วครับกำลังจะเตรียมตัวไปครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านอะไรคุณตาบ้านอะไรครับ
บ้าน
โนนจันทร์
บ้านโนนจันทร์
โนนจันทร์
อำเภออะไรอำเภออะไร
บ้านโนนจันทร์อำเภอเกษตรอำเภอเกษตรครับ
อำเภอเกษตรจังหวัดร้อยเอ็ดใช่ไหมครับผม
จังหวัดร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ด
ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงบ้าน วันจานทุ่งนะครับผมตำบลโคกสิงห์อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม เพื่อจะมาร่วมงานครับอุปสมบทในครั้งนี้นะครับผม วันนี้ก็จะมาเชือกเดียวนะครับผมพลายคำเมืองนะครับผม ตอนนี้ก็ คุณตามาก็กำลังจะเอาช้างลงรถนะครับผม ก็จะมาถึงช้าหน่อยนะครับเพราะว่า งานด่วนงานเร่งนะครับผมเพราะว่ารถของ ควานสมหมายครับเสียนะครับก็เลยให้ผมมาแทนนะครับผมวันนี้นะครับ งานด่วนนี่ไม่ใช่ช้างครับเป็นรถนะครับผม นี่ก็เอารถพใหญ่มาครับผม เอารถพใหญ่มาเข็น ช้างครับพลายคำเมืองนะครับผม มาให้งานอุปสมบทนะครับตอนนี้ก็กำลังลงจากรถนะครับผม ตอนนี้ก็ลงจากรถแล้วนะครับผม คงจะไปหาที่มัดนะครับผม เพราะว่ายังไม่ได้เห็นครับผมก็จะพา พลายคำเมืองครับไป พักนะครับผม ตอนนี้ก็ให้ อาบน้ำก่อนครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับผมช่วงนี้อากาศร้อนครับ โอ้ มาถึงครับเพื่อนก็มาทักทายเลยครับผมนี่ครับฮานนะครับผม ฮานและก็น้องหมานะครับมาทักทายนะครับ เพราะว่ามันเคยเห็นนะครับผม ก็กินน้ำแบบสมัยโบราณนะครับผม ที่มือนะครับ สายยางรุดสายยางรุดครับ สายยางพับนะครับผม โอ้งายาวมากเลยนะครับผม งายาวมานานเท่างา โอ้งายาวเกือบถึงสองเมตรนะครับโอ้ยาวมากเลยครับผม ทีนี้ก็ให้ พลายคำเมืองเล่นน้ำก่อนนะครับผมก่อนที่จะพักนะครับผม ก็กิน กินน้ำนานเหมือนกันนะครับผม ชาวบ้านก็พากันมามุงดูครับเพราะว่าไม่เคยเห็นนะครับผม นี่นะครับผม มาดูช้างงาสวยนะครับผม โน่นนะครับผมมาเห็นนะครับมาดูนะครับ มาชมความหล่อของพลายคำเมืองนะครับผม โอ้ยให้พลายคำเมืองครับกินน้ำอิ่มก่อนครับก็จะเอาไปมัดไว้นะครับผม โอ้นะครับผม ทางเจ้าภาพก็เตรียมอาหารไว้รอนะครับผมนี่ มาถึงก็จะได้กินเลยครับผมกับข้าวครับ จะมี ทอดปลานิลนะครับผม ตำส้มตำครับ ก็แกงจืดนะครับผมน่ารับทานมากเลยครับผม แล้วก็ ต้มยำกระดูกหมูนะครับผม เดี๋ยวเอาช้างไปมัดเสร็จก็ เราก็จะได้มากินข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ช้างก็กินน้ำยังไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้นะครับก็กำลังนอนให้อาบน้ำนะครับอย่าง รอเลยนะครับผม โอ้โหครับ นอนอาบน้ำอย่างดีเลยครับ สวยมากเลยนะครับภาพนี้นะครับผม
ไอ้ เอาหลายๆตัวเนี่ยมีหมูเนี่ย
เดี๋ยวจะมาตามเลยแม่สอง
เราว่าเดี๋ยวปีหน้าเอามาให้ เอาหลายๆตัวเนี่ยมีหมูนำกันเนี่ยว่าจะบอก มาไม่แห่เรื่อยแล้ว
โอ้ครับนอนดีมากเลยครับนิ่งมากเลยครับนอน ไม่กระดุกกระดิกเลยนะครับผม โอ้ มีนอนกินน้ำด้วยนะครับนอนกินน้ำ สุดยอดมากเลยนะครับผม ถ้านอนกินน้ำครับ ตอนนี้ก็ลุกแล้วครับผม ครับตอนนี้ก็ พลายคำเมืองครับได้กินน้ำอิ่มเลยนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะ พาพ่อพลายคำเมืองนะครับผม จะได้ไปมัดไว้ครับผมที่ ใต้ ต้นขี้เหล็กนะครับผม เพื่อจะได้พักผ่อนนะครับก่อนที่จะ แห่นาควันนี้นะครับผมก็จะมัดไว้ตรงนี้นะครับผม
หันมาทางพี่ มันเอาสร้างมาใส่นี่
สร้างให้งานบวชครับผม
เพื่อเพื่อเพื่อเสียเอาสร้างมาใส่ คลิปเราผู้ใหญ่
เฮงานบวชครับ ผมมีเด็กมาดูครับไม่เคยเห็นช้างใช่ไหม
มาเคยครับ
ไม่เคยเห็นช้างครับ ผมจะมัดไว้ตรงนี้นะครับผม ให้พักผ่อน ตามบัตรชาไซก่อนนะครับผม
งามันไหม ยังโหดเลย
อากาศก็ร้อนมากเลยนะครับช่วงนี้นะครับผมอากาศครับผม
ไปสู่กับตาแดงกูว่านี่แค่ ฮะ เปล่า ยังก่อน
ก็จะมีอาหารให้กินนะครับกินอ้อยนะครับผม โอ้นะครับพนักงานเบรกอ้อยครับ
อุ้ยคนบ้าตาหัว
เป็นควานช้างครับที่มาด้วยกันนะครับผมวันนี้
เบิ้งหนิงน่ะ
อิ่มเลยครับวันนี้อาหารอิ่มเลยครับ
โอ้โห
ครับก็ให้ช้างพักผ่อนอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ได้รับชมกันเพียงแค่นี้ก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ในช่องพลายทองเงินนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับ